อันนี้มีใคร stream อยู่ปะปิดเสียงดิเองคุยเองแบบชอบปะ OC อ่ะเองชอบปะเองชอบปะ
เออใช่ว่าใช่ว่า
ยายายาไม่เอายา
เอาดีๆน้อง
พี่โกอยู่ชัวร์อันนี้พี่เจ
โกอะไรพี่ไม่ได้โกน้องชอบปะไอ้แจ็คอะเอาแบบสาระปั่นไม่ปั่นอะ
พี่เขาก็น่ารักดี
แล้วรักไหม
กระบูรักแต่สักพักก็นอน
ก็ไงก็
ไม่จะแอคทำไมเนี่ย
สารภาพแล้วว่ารักอะเมื่อกี้
เองห่วงเองก็บอกว่าห่วงเว้ยพี่ไม่เอาง่ายพี่ไม่บอกมาหรอก
อ่ะหนูไม่ห่วงแต่หนูเป็นห่วงมากกว่า
ก็ห่วงนั่นแหละ
เย็ด
ห่วงก็เป็นห่วงมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่แล้วแอคเพื่อแอคเพื่อแอคทำไม
เมื่อกี้บงเปิดวงกระซิบกับงูบอกว่ารักพี่แจ็คมากค่ะ
เอาดีๆน้อง เอมีข้าวปะโง่ขอข้าวหน่อย843เอ้ย842
เจ๊กอดน้องหรือยัง
อะไรนะ
กอดน้องหรือยัง
กอดน้อง
ใช่
กอดแล้ว ทำไมไม่อยากให้กอดไงขาดความอุ่นไง ให้เพื่อนพี่ไปกอดแทนปะล่ะ
เออ
เพื่อนพี่ชื่ออะไรเพื่อนพี่ชื่ออะไร
แจ็คกี้ไง
เพื่อนพี่
เออไม่ครับร้อนแล้วตอนนี้ร้อนเลยร้อนเลย
เอ๊ะกิ๊วกิ๊วกิ๊ ว กิ๊วกิ๊ว
อะไรนะ
เออพี่ยืนห่างหนู2
กิ๊ว
เมตรเลยหนูร้อน
ร้อนอะไร
ไปเลยนู่นพี่ไปยืนตรงนู้นเลย
เออลืมเลยเอ็งติดโควิดไม่ใช่หรอ
อุ้ยกลัวกลัวกลัว
ไอ้บง ไม่เอ็งไม่มีแมสอะเอางี้เดี๋ยวพี่คุยกับพี่มือป้องปากแบบเดี๋ยวพี่ให้ไอ้แจ็คมากอดได้หรอ
กลัวกลัว
ไม่บูดไม่บูดแล้ว
โอเคป้องด้วยป้องด้วย
ไม่บูดแล้ว
เอามือป้องปากแบบ
ใส่แมสแป๊บนึงใส่แมสแป๊บนึงหาแมสก่อน
ไม่บูดไม่บูดไม่บูด
ไม่เดี๋ยวพี่เอาแจ็คมากอดแทนได้ปะ น้อง
ไม่ได้ครับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กอด กอดพี่ชายคนเดียวครับไม่กอดคนอื่น
เอ้าไอ้แจ็คไม่ใช่พี่ชายเหรอ แจ็คมันเป็นคนอื่นหรือไงเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ยินมันเสียใจนะเว้ย น้อง
ไม่ใช่หมายถึงว่ากอดแค่พี่ชายไง
ใส่แมสแล้วใส่แมสแล้วได้ยินไหม
ไม่ถ้าแจ็คไม่ได้ยินอ่ะมันจะเสียใจเอานะเว้ยพูดแบบนี้น้องเอ้ยมาคุยข้างในดิน้องคุยตรงนี้ดีกว่า
ไม่พี่ข้างในเขาร้องเพลงอยู่
คุย ไม่คุยตรงนี้ไงหน้าประตูเนี่ย มันร้อนข้างนอกอ่ะ
ไม่ได้ครับเข้าผับไม่ได้หนูอายุไม่ถึง
จริงจริงจริง
ไม่เองมากับพี่ไงพี่คุยได้น้องเดี๋ยวพี่ ถ้าเองมากับพี่ถ้าเองมาผับเองต้องมีพี่ไง
จริงเหรอ
เราต้องมีพี่ชายดูแลเหรอ
ได้ถ้าเองพูดแบบเนี้ยแจ็คมาได้ยินเองเขาจะเสียใจเอานะเว้ยน้อง
หนูพูดว่าอะไรอีกแล้วหนูพูดว่าอะไร
เออบง
ก็เองบอกว่าเองไม่กอดอ่ะกอดแค่พี่ชายคนเดียวแสดงว่าแจ็คก็ไม่ใช่พี่ชายเลย
ก็พี่เขาไม่ใช่พี่ชายนี่
แล้วเป็นไรอ่ะถ้าไม่ใช่พี่ชาย
เป็นน้องชาย
พี่เขาก็ไม่ใช่น้องชายเหมือนกัน
แล้วเขาเป็นไรไม่ใช่น้องชายไม่ใช่พี่ชายอ่ะแล้วเขาเป็นไร
พี่เขาเป็นอัน
ฮะเป็นไรนะ
เป็นอัน
อำอะไร
เป็นอันเป็นอันเป็นหนึ่งอัน
อันอะไร
เป็นแฟนในอนาคตหรือเปล่า
ถ้าเขาไม่ได้ยินเขาเสียใจนะเว้ยพี่บอก ให้
วันก่อนโง่ยังไอ้ยบงยังบอกโง่อยู่เลยว่าบงอยากได้เบอร์พี่เขาสรุปได้หรือยัง
ได้ยังไงบงอย่าโกหก
ไม่ ไม่ได้
แล้วทำไมไม่ขอเขา
เลี้ยงแก่อีกแล้วเลี้ยงแก่อีกแล้ว
หนูไม่ได้จริง
เลี้ยงแกะปะเนี่ย
อ่ะพี่เอาโทรศัพท์หนูไปดูพี่เลขอะไรเอาไปดู
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่ดู
เลย ไม่ได้จริง
พี่เจษก็ให้เบอร์พี่เขาดี
ไม่เอา
ก็ให้บงทักไป
ไม่เอา
ไม่เองจะเขินเองจะเขินทำไมวะเองจะฟอร์มทำไมวะน้อง
ทำไมอ่ะ เออจะเขินอะไรบง
จะฟอร์มทำไมวะเองจะฟอร์มทำไมวะ
ไม่ก็งบเป็นคนขอไม่ได้ฟ้องก็งบเป็นคนขอ
ฟอร์มเพื่อ เองแจ็คอะไรวะน้องพี่ถามหน่อยเอง act อะไรวะตอนเนี้ย
บงไม่ได้จะขอ บงอะไรขอ
เอง act ไงตอนนี้เองกำลัง act อยู่ใช่ปะ
ครับแอคอยู่
เย่
แต่จริงๆแล้วบงชอบพี่แจ็คมา3
ตึงจัด
ปีแล้ว
ขออนุญาตแอคเลยละกัน
ใช่เหรอ
บง ใช่บงเรียนนาฏศิลป์ก็เพราะพี่แจ็ค
ใช่นะ
แล้วทัก Discord ไอ้แจ็คไปปะ
เป็นดรัมเมเยอร์ก็เพราะพี่แจ็ค
คัดเรื่องนางรำเล่นละครเวทีก็เพราะพี่แจ๊ค
ไม่เองได้ทัก Discord ไอ้แจ็คไปเอาสาระ อันนี้มีใคร stream อยู่ปะปิดเสียงดิ เองคุยเองแบบคุยชอบปะ OC อ่ะ ปิดเสียงปิดเสียงน้อง เองชอบปะเองชอบปะไอ้บง
พี่พูดอะไรเนี่ย
เองชอบปะเองชอบปะ
เออใช่ว่าใช่ว่า
ยายายาไม่เอายา
เอาดีๆน้อง เอาดีๆบง
ถามไม่เอาไม่เอา พี่โกอยู่ชัวร์นี้พี่เจ๊
โกอะไรพี่ไม่ได้โกน้อง เอาดีๆเอาดีๆคุยแบบเป็นแบบเปิดเผยเลยอย่าแบบพี่น้องอ่ะพี่อยากรู้ไง
อะไรนะพี่ถามว่าอะไรนะ
ชอบปะไอ้แจ็คอะเอาแบบสาระปั่นไม่ปั่นอะ
ชอบไหมเหรอ
ไม่ชอบหรอกแต่รักเลยบงบอกงี้
เอาแบบปั่นไม่ปั่นอะเอาสาระ แสดงว่าชอบนะแสดงว่าชอบนะตอบช้าน่ะ
เออจริงจริงจริงแสดงว่าชอบแล้วคิดโอซีแล้ว
คิด คิดคิด อันนี้
ฝันถึงพี่แจ็คแล้วอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ย
ไอ้นี่คิดนั่นน่ะตอบแบบ
จริง
ไอ้เฮียตอบอย่างช้าคิดชัวร์ ตอบ
ไม่
จริงจริง
ช้าจัด
มันยังไม่หนูยังไม่ได้ตอบเลย
ไม่ จะ act เพื่อเองจะเอามือล้วงเป่าเพื่อ
ก็ เนี่ยเออ
ก็ขอแอคก็หนูเลทท่อแค่นั้นแหละ
เองจะเอามือล้วงเป่าไหมวะน้อง act อะไรวะพี่ถามหน่อยดิ
แอคตอนนี้พี่แจ็คเขาก็ไม่เห็นหรอกนะ
เย้โคตร
เอาอะไรเขาก็ไม่เห็นอยู่ดีนั่นแหละ
act อะ อันนี้ ทำไมเอ้ย
อุ้ย
แล้วเอ้ยเขามาได้ยินเขาจะเสียใจเอานะน้อง
เออเขาจะเสียใจนะบงพูดอะไรเนี่ย
เองอะชอบพูดเองอะชอบพูดตัดพ้ออะ ถ้า
จริงจริง
เจ้าตัวเขามาได้ยินนี่เขาเสียใจนะเว้ยน้อง
จริงจริง
เองตัดพ้อทำไมวะ เองจะตัดพ้อดิ
ก็บอกไปว่าหนูชอบพี่แจ็คมา3 ปีแล้วไง
เอาดีๆเอาดีๆเองได้เบอร์แล้วไม่ใช่หรอใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ละเองไม่ได้ขอใช่ปะหรือไง
คนแล้ว ก็ไม่วันนั้นงบปาน
ไม่เองไม่ได้ขอเหรอหรือว่าหรือไง
โง่ไม่ได้ปั่นแต่บงไม่กล้าขอโง่เลยพูดแทนบงให้
ไม่กล้า เดี๋ยว
ไอ้โง่แหละไอเออเอาดีๆได้เบอร์ปะ
ไม่ได้ไม่ได้หนูไม่มีเบอร์ จะบอกนะว่าพี่เขาคุยกับคนอื่นอ่ะพี่คิดว่าเป็นหนูเหรอ
คุยกับคนอื่นอะไร
ไม่มีไม่มีหนูไม่ได้เบอร์พี่เขาไม่มีเบอร์
หมายถึงเพื่อนพี่คุยกับคนอื่นมันไม่มีมันอยู่กับพี่แจ็คอะ
ใช่เหรอ
อยู่พี่ตัวติดกันตลอด
ใช่เหรอก่อนหนูเปิดร้านกาแฟหนูเห็นพี่เขาสาวเยอะตาย
รู้ได้ไง
ก็หนูเห็นตลอดเลยไปไหนหนูเจอพี่เขาก็เห็นพี่เขาอยู่กับสาว
เอ๊ะ ไม่มันอยู่กับสาวทำไมหึงไงหวงหรืออะไร
ไม่ก็เห็นพี่เขาว่าพี่เขามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
หวงไหม ไม่เองห่วงเหรอ
เอางี้พี่ก็ไปบอกเพื่อนพี่ถ้าเลิกเจ้าชู้เมื่อไหร่ค่อยมาเอาบง
ห่วงหรือเปล่าแอบมองอ่ะไม่กล้าพูดอ่ะห่วงเหรอ
ยากยากเลยยากเลยยากยากเลย ก็ตู่เป็นนี่ไงอะไรนะน้องบงพี่
ไม่ไอแจ็คอะมันไม่
น้องบงพี่แท็ก
ที่เองเห็นนะมันก็แค่เห็นเว้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะที่มันคุยอะมันไม่ได้คุยหรอกมันก็จ้างไง
แต่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านั้น
ไม่มันจ้างมันก็แบบไอ้แจ็คมันก็อยู่กับพี่ตลอดอันนี้พี่ไม่ได้ขายเพื่อนนะพี่จะบอกตรงนะคือ บางทีมันก็แบบ ซื้อของไงรับของเกาะรับพวกแบบเหล็กอะไรให้พี่ไงหรือแบบว่า จ้างร้องเพลงอะไรเงี้ย อืมอันนี้แบบพูดตรงๆนะแต่ว่าเองพี่ว่าทรงเองหึงนะพี่ว่าเองหึงเพื่อนพี่เหรอไอ้บง
โอ้ยหึงไม่ได้ครับหึงไม่ได้ครับ
หึงไม่ได้อะไรแล้วเองจะพูดเห็นเองพูดมาได้ไงว่าเห็นตลอดเห็นอยู่กับผู้หญิงตลอดเองหึงหรือเปล่าห่วงหรือเปล่า
เออถ้าไม่มองก็ไม่เห็นหรอกจริงถ้าไม่ใส่ใจก็ไม่เห็นหรอกจริง
ถูกถูกถูกอันนี้พูดถูกนะ แสดงว่าเองหึงนะฮะ แบบพูดตรงๆเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูเห็นไง
ก็เห็นไงแล้วปะ ก็เห็นไง
ก็ใส่ใจไงก็เลยเห็นไง
แต่ทำไมเห็นแค่แจ็คอะทำไมไม่เห็นพี่เพราะ
เออ
ว่าพี่เห็นอยู่กับไอ้แจ็คตลอด24 ชั่วโมงตัวติดตลอดเอง
เออจริงค่ะพี่ชายจริงค่ะจริงจริง
ก็หนู เห็นพี่ด้วยก็พี่มาด้วยกัน
ก็เองไม่ได้พูดไงเมื่อกี้เองไม่ได้พูดไงเองบอกว่าเห็น
ก็พี่
จริง
แค่แจ็ค
พูดถึง
ค่ะจริงค่ะพี่ชาย
ก็พี่พูดถึงพี่แจ๊คไงก็พี่พูดถึงพี่แจ๊ค
เอานี้เอาแบบตัดไปเลยเอาห่วงเหรอตรงๆเลยน้อง
ห่วงไม่ได้หนูจะเอาอะไรไปห่วงพี่เขา
จริงค่ะจริงค่ะพี่ชาย
ไม่เองห่วงเองปากแข็งจังอะน้อง
ก็จะเอาอะไรไปห่วงพี่เขาแล้ว
ไม่แล้วเองแอคอะไรเองแอคอะไรเนี่ยล้วงเป่าแอคอะไรถามหน่อย
เอาหลุดเดี๋ยวหลุดทรงไม่ได้เดี๋ยวหนูหลุดทรง
เดี๋ยวเขินไงเดี๋ยวเขินไงเดี๋ยวแก้มออกเลยวันเนี้ยแบบยิ้มมุมปากเลยวันเนี้ย
เองแอคเพื่อ ไม่วันนี้เพื่อนพี่มันไม่อยู่ด้วยคิดถึงปะ
ก็พี่รู้จักเพลงนี้ปะเพลงรอนานๆอ่ะ
อ๋อเออเคยฟัง
ก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอ่ะ บงมันอย่างนี้เลย
ไม่เองแบบ
เพลงเขาเก่า
อันนี้จัดเลยเอ้ยไอ้ลูฟี่มึงไปเล่นเดี๋ยวกูเข้าไปเพื่อนแป๊บนึงคุยธุระอยู่
อ่ะ โอเค
มึงไอ้นี่ก่อนเซิร์งรอแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเข้าไปเซิร์งด้วย
นะ นะ
ไม่มึงเข้าไปเซิร์งรอไงเดี๋ยวกูเข้าไปฟังเพลงด้วยคุยธุระอยู่
ฮะแปลก
เออกูเข้าไปแป๊บเดียว นั่นแหละเองห่วงเองก็บอกว่าห่วงเว้ยพี่ไม่เอาง่ายพี่ไม่บอกมาหรอก
อ่ะหนูไม่ห่วงแต่หนูเป็นห่วงมากกว่า
ก็ห่วงนั่นแหละ
เย็ด
ห่วงก็เป็นห่วงมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่แล้วแอคเพื่อแอคเพื่อแอคทำไม แอคเพื่อ
ไม่ได้เดี๋ยวหลุดทรง
นี่เสียงเขินนะเมื่อกี้เสียงเขินนะเมื่อกี้
ห่วงก็ห่วง สรุปจะห่วงหรือจะห่วง
เป็นห่วง
แล้วสรุปรักไหม
เป็นห่วงแบบไหนอะพี่ถามหน่อยเป็นห่วงแบบไหน เป็นห่วงแบบไหน
เป็นห่วงแบบโดนัท
ไปกันแล้วเหรอครับ
กำกับ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องไปรีโหลดอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกหรือเปล่าครับ ผมยังฟังเพลงไม่จบเลย
เออ อยากให้ร้องเพลงต่อเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าใช่ใช่ผมจะเข้าไปฟัง ไปรีลอก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมรอนี่
เดี๋ยว โอเคโอเคครับโอเค
รักเลยรัก
ลูฟี่มึงจะไปกับเขาเหรอ
ครับ
นั่นไงบงบอกว่า
ไม่
ไม่
รักพี่แจ๊กอะเมื่อกี้
คุณ คุณผู้หญิงครับเอาเพื่อนผมไปรีลอดด้วยได้ไหม
คะ
เพื่อนผมจะ
เอา
ไอ้ลูฟี่มึงก็พาเขาไปดิกูรอ
เอา
ไป
นี่
เอาแต่
ไหน
ไปพาเขาไปรีลอดไง
พี่ ไม่แต่พี่โดฟี่เขาซื้อกาแฟกับสเปรย์มาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เขา
ไม่ต้องรีนี่
ก็พาคุณไปไงครับ
สบู่อะรัก
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะหมวยเอารถมา
บ่เอากูบ่อยากข้อขาดตอนนี้เว้ย
สบู่อะรักแต่สักพักก็นอน
โอเคครับโอเคโอเค โอเคครับ
นี่ไง
ค่ะ
ยังใหญ่
เดี๋ยวมา
พี่เจสเมื่อกี้โงเมื่อกี้บงเปิดวงกระซิบกับโง่บอกว่ารักพี่แจ๊ค
แม็กเห็นนะมึงนะ
เอาดีๆน้อง
มากค่ะ
เองชอบปั่นไว้บงน้องเอาแบบสาระ
พี่หาสาระพี่ก็จะได้สาหร่ายจากหนูอะ
แล้วสรุปห่วงหรือห่วง
แอก็เป็นห่วง
เป็นห่วงอะไรอะมันต้องมีเหตุผลดิห่วงอะไร อธิบายมาดิ
ไม่รู้แต่ก็แค่เป็นห่วง
นั่นแหละไม่มันไม่รู้ไม่ได้ตอบไม่รู้ก็คือมันเหมือนแบบมันต้องมีเหตุผลเว้ย เข้าใจปะมันต้องมีเหตุผล
จริงค่ะจริงพี่เจส
พี่ขอเหตุผลได้ปะล่ะน้องพี่อยากฟังเหตุผลนะเพราะห่วงทำไมทำไมถึงห่วงเพราะ
พี่เขาก็น่ารักดี
เออแล้วไง
แล้วรักไหม
ก็ดูตามุตามิดี
เออแล้วไง
แล้วรักไหม
แล้วก็เลยเป็นห่วงไง
แล้วรักไหม
สบู่อะรักแต่สักพักก็นอน
เนี่ย
ก็ไงก็
ไม่จะแอคทำไมเนี่ย
สารภาพแล้วว่ารักอะเมื่อกี้
เดี๋ยวหลุดตรง
แอคเพื่อไม่เข้าใจ
ขอนิดนึงไม่ได้เหรอพี่ยังแอคเลย
ไม่เคยแอคอะพี่ไม่เคยแอคอะ
แค่ยืนอยู่เฉยๆพี่ก็แอคแล้ว
อืมเจ็ดไม่แอคแต่ฟักแอดคาราบาว
ไม่แอค ถูกเพื่อนว่าไป
แอคอาร์สมาร์ทด็อก
ว่าไปเพื่อน แต่นั่นแหละ
บงสารภาพกับพี่เจสไปเลย
พี่บงไปคัดเลือกนางรำเล่นละครเวที
อะไรนางรำอะไร
ไปเป็นดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์อะไร
พี่ไม่เคยดูหรอ
พูดเรื่อยเปื่อยอะเราพูดเรื่อยเปื่อยแล้วเปลี่ยนเรื่อง
พี่น้ำเอ้ย
อ่ะ
เปลี่ยนเรื่องใหญ่แล้วแหละ
น้องน้ำพี่โชน
เอาดีๆเลยนะ ก็คือ บงเขาไอ้เนี่ยเขาแบบเขายังไงอะบอกโง่อยู่ว่าพี่แจ๊กอะเขาชอบตึงใส่บง บงเลยไม่กล้า
อ๋อ ไม่คือมันก็เป็นแบบนั้นแหละแจ็คอะ
เล่น ไม่กล้าเล่นมุกใส่ไม่กล้าอะไรใส่ไงจริงๆแล้วบงเป็นคนแบบตบมุกเฮฮาโจ๊ะโจ๊ะเลยบงอ่ะ
ไม่แจ็คมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
ไปพูดไปพูดไป
มันก็เป็นแบบนั้นแหละมันก็ตึงกับทุกคนอะกับเพื่อนมันก็ตึงมันเป็นแบบนั้นไง
บงกว่าคนดู
ไม่ใช่แบบว่ามาตึงกับเองคนเดียวคนอื่นมันก็ตึงนะ
อืม
เอาหนูอยากพิเศษไม่ได้ไง
เออก็หนูอยากพิเศษอะค่ะเข้าใจไหมคะ
ถ้าอยากพิ ถ้าอยากพิเศษหนูก็ไปคุยเองดิ
พิเศษใส่ไข่
หนูก็ไปคุยกับมันเอง
ไม่เอาพี่เขาเอามีดไล่แทงหนูเนี่ย
มาบอกพี่ทำไม รู้ได้ไงว่าแทง
เขาอาจจะไล่กอดก็ได้
ไอ้นี่แม่งชอบพูดมั่วนะเว้ยไอ้บงแม่งชอบพูดแบบอะไรที่มันเกิดขึ้นไม่ได้อะชอบแบบคิดไปเองเว้ยไอ้บงเนี่ย
เอาก็พี่เขาน่ากลัวพี่ดูพี่เขาไม่น่ากลัวตรงไหน ถ้าหนูถาม
น่ากลัวยังไง
ตรงอ่ะ บ้านพี่เขาก็น่ากลัวเสียงก็ดุ
ไม่ก็
จริงๆแล้วบงเห็นหนวดบงก็ชอบแล้ว
ไม่มันก็เป็นแบบไอ้ลูฟี่ใช่ป่ะไอ้แจ็คมันก็เป็นแบบนั้นใช่ป่ะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเออมันไม่ได้
แอน แอน
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถึงมันสิปากหมาไปหน่อยก็บ่เป็นหยังดอก
มันก็ตึงตึงกับทุกคนอ่ะมันตึงใส่ทุกคนแหละ
ใช่จริง
เองคิดไปเองไอ้บงน้อง
ไม่แน่นะลองเปิดใจดูเผื่อจะเห็นมุมฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวก็ได้นะจะไปเจ็ด
ถูกเพื่อน หนูจะไปแบบเปลี่ยนมันไม่ได้หรอกแจ็คมันก็เป็นแบบนั้นอ่ะไปเปลี่ยนมันให้มัน
จริง
ไม่หนูไม่ได้จะเปลี่ยน
พูดน่ารักไม่ได้หรอก ไอ้แจ็คมันก็เหมือนมีกำแพงกั้นอ่ะแค่เองทุบกำแพงเข้าไปก็จบแล้วน้องเอ้ย
อืม ใช่ใช้ความรักเป็นค้อน
เองจะแอคเพื่อ ถูกเองจะแอคเพื่อพี่ไม่เข้าใจ
ใช่แล้ว
แอคทำไม
ไม่แน่นะอยู่กับเพื่อนกับฝูงคนอื่นเขาจะตึงแต่อยู่กับหนูสองคนอาจจะเป็นแมวก็ได้นะจะไปดูแมว
แล้วเรา
จริงค่ะจริง
นั่นแหละ
ถ้าหนูข้ามกำแพงไปไม่ได้ล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแจ็คข้ามมาหาเอง
ไม่มีทางหรอก
ทางอะไรครับแล้วรู้เหรอรู้อนาคตเหรอ จะตัดพ้อเพื่ออะไรจะตัดพ้อทำไม ตัดพ้อเพื่อ
เออจะตัดพ้อเพื่อ
ไม่ได้ตัดพ้อ
เอง
บงเปิดใจไหมล่ะ
เป็นห่วงแต่พี่งงมากเป็นห่วงอะไรวะ
ไปแล้วนะครับลุง
ไปแล้วเหรอครับ
เออ
ครับ
บายบายค่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ไปเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
พี่หมอหรือเปล่านี่
ใช่แล้ว
พี่หมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอ
ว้ายเป็ดออก ไอลิม
เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ
เรียแล้ว
เอ้า
แกงเล่นแกงเล่น
เอ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวไว้วันหลัง
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ได้มาแล้วนะหมวยอ่ะ
อ๋อ
ทำไรนี่วัน
ใช่
ทำไมครับ
นี้กินข้าวหรือยังอาบน้ำหรือยัง
ค่ะ หมวยบอกว่า หมวยติดธุระเดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนนะ
เรียบร้อยครับพี่หมอ
ไม่ได้
ครับ
พี่หมอกิน
เป็นหมอแล้ว
อ๋อ
ข้าวยัง
เรียกเมคก็ได้นะ
โอเคครับ
ใช่
เรียกเมคเรียกเมค
ขอบคุณมากครับผมมาเอาไว้วันหน้าก็ได้ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจ้างต่อ
พี่เมย์กินข้าวยัง
ยังเลย
จ้างมาร้องเพลงต่อขอบคุณมากครับวันนี้สนุกมากเลยครับลองเพราะมากครับ
โอเคครับ ครับ
เจอกัน
พี่เมย์
ขอบคุณ
ครับ
มีใครร้องเพลงเพราะ
ครับ
ครับ
เท่าหนูไหม
โอ้โหหนูร้องเพราะที่สุดในโลกแหละ
พูดไปครับพูดไป
เออเฮ้อต้องงานต้องงาน
เอาไปครับเอาไป
ขอใส่หูฟังเลยนะคะถ้าบงร้องเพลงอ่ะ
อ่ะเหอะ
อย่านะ
เฮ้ยอย่าบูลลี่น้องนะอย่าบูลลี่น้อง
โอเคค่ะโอเค
อย่านะอย่านะอย่านะ
โอเคครับเจอกันครับทุกคน
บายบายครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
ไว้เจอกันครับ
ครับลุงไปแล้ว
ไปโหลด
เอาดีๆบ้องอะไรดีๆ
เอาเลยครับ
ไปคุยข้างในดีกว่าวะพี่ว่าน้อง
เข้าผับไม่ได้
ไม่เองก็มากับพี่สินี่ผับพี่
เอาจริงๆอ่ะมึงพาเขาไปคุยที่อื่นเถอะไอ้เหี้ยคนเห็นมาเวียนนะมึง
พี่ดึงคอมันเข้าไปเลย
คุยที่ไหนเพื่อน
มันมีสักไอ้กูมีที่อยู่
ที่ไหนอะไปดิ